สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมบ่าวสกลคนสว่าง แรงงานไทยอิสราเอลครับ ผมเลิกงานแล้วนะครับ แต่ว่ามีพวกอ้ายๆ เรายังบ่เลิก สิพามาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังมื้อนี้นะครับ เฮ็ดโอพี่น้อง โอ้ คือมีโอทอกโอทีช่วงต้นเดือนแท้นี่
โอทีในรอบปีครับ
ฮะ
ในรอบครึ่งปี
นี่ครับ อ้ายวิชิต เฮ็ดหยังนี่ บอกเพิ่นแหน่ เฮ็ดหยังอยู่
นั่งป้อนถาดอยู่เลยครับ
โอ้ นี่พี่น้อง นั่งป้อนถาด เดี๋ยวสิให้เบิ่งก่อน เพิ่นป้อนแบบใด โอ้ เขาเอิ้นว่าเฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดหยังนี่ นี่
นั่งป้อนถาด
บ่ อันนี้ไหม ขั้นตอนหยังเพิ่นให้หยัง ขึ้นดินบ่
กอกครับ
กอกดิน
ใส่โจก
กอกใส่โจก
ครับ พี่น้อง
ผม นี่ฟ้าเบิ่งนี่ อันนี้เป็นถาดเปล่า แล้วก็ที่มี โอ้ นี่ดิพี่น้อง ที่มีโจก โจกอยู่นี่ เด้ โจก โอ้ โจก โอ้ นี่ดิ ถาดเปล่ามาเพิ่นมาใส่โจกว่ะ
แม่นครับ
โอ้ มันคัดแบบนี้เลย โอ้ นี่พี่น้อง โอ้ย หนูอยากลงเนาะ นี่ เออ เอาไปเบิ่งทางคุณด้วยละบัดนี่ โอ้ อันนี้ก็ได้การจะนั่ง นั่ง
นั่งครับ
โอ้ย อย่าหลับดิไอ้ ว่าไป โอ้ นี่ครับ นี่ อันนี้ปลูกแล้ว อันนี้คือเพิ่นปลูกแล้วนี่ครับ ไปเบิ่งทางคุณ ไปรบกวนเพิ่นอีกก่อน เพิ่นเฮ็ดกันจักคนนี่ โอ้ บ่าวสกลคือบ่ได้เฮ็ดโอนำ โอ้ นี่เลยพี่น้อง นี่ นี่ โอ้ นี่ ดินอันนี้มากอกที่ แล้วก็ไปปลูกบ่ โอ้ นี่ โอ้ หัวหน้า เอ้า บ่ได้ใช้เครื่องปลูกบ่
บ่ครับ
เอาคนปลูกจิ
เอาคนปลูก เครื่องซื้อมาโซ่ซื้อครับ
โอ้ย ว่าไป
เครื่องซื้อมาโซ่ซื้อนี่ดิ
อธิบายให้เพิ่นเบิ่งแหน่ มันคือหยังคือได้เอาปลูก โอ้ มันบ่เต็มพี่น้อง
เออ
บ่เต็ม โอ้ นี่
ไปนี่บาดนี่
โอ้ มาดิ
มาแล้วแม่
มารอครับ เฮ็ดโอ
เฮ็ดโอครับ เฮ็ดโอ
โอ้ พี่ตู้นี่คุมเครื่องวะ คุมเครื่องครับ คุมเครื่อง
คุมเครื่อง
ว่าหายไปไหนแล้ว ว่าหลับแล้วบ่ นี่ครับ ยังโสดครับผม ใครอยากได้ผู้บ่าวอิสราเอลนะครับ โสดครับ โสดครับ โสดอยู่นะครับ โสดไหมวะ
แล้วแต่คน
เออ แล้วแต่คนครับ นี่ครับ มากับมาทางหลังบ่นี่ อันนี้ก็สิใส่น้ำนะครับ นี่ครับ ด้านหลังเพิ่นก็สิยกขึ้นแบบนี้ ด้านหลังนี่ทำไมสกปรกกับเพื่อนนี่ <laughs> พี่น้องเบิ่งเอา ธรรมดาครับ มันหดน้ำก็สิเปื้อน ข้างหลังนี่หนักสุดแล้วครับ หนักสุดแล้วนะครับ ขึ้นดินปลูกนะครับ นี่แหละงานปลูกอยู่แคมป์บ่าวสกลครับผม นี่คือเครื่องปลูก
ที่ผูกแล้วอยู่ที่รถเขาก็จะ
เออ นี่ดิ ผูกแล้ว โอ้ พี่ ผูกแล้วแล้วนี่ครับ ผูกแล้วแล้วอยู่ในรถนะครับ
สามต้น หนึ่งต้น สองต้น
นั้นดำกี่ต้นน่ะ ผู้คุมเครื่องอ่ะ
อันนี้ดำสามต้น
สามต้น
มันมีน้ำมันกระป๋องหน่อยเดียว
<laughs> ดำสามต้นนั่น อ๋อ โอเคครับ ให้มันเห็นงาน บ่กวนมันแล้ว นี่เครื่อง เครื่องอยู่นี่ เครื่องปลูก มันก็สิปลูกครบสามต้นเนี่ย บ่สามต้นเนี่ย ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ มีงานให้ทำน่ะดีแล้วเนาะ แม่นบ่ เออ รายการแล้วครับนี่
มาตำส้มบ่
ฮะ
มาตำบักม่วงบ่
อิ่มแล้วเมื่อกี้ กินตำถั่ว ครับ โอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อน ฝากเด้อ ถ้าไผเบิ่งจบ วันที่ 15 นะครับ สิงหาคมนี้นะครับ อยู่สนามแคมป์บ่าวสกลมีตะกร้อนะครับ ตะกร้อจัดให้ชมกันนะครับ ก็มาเบิ่งได้เด้อพี่น้อง วันศุกร์ที่ 15 สิงหานะครับ เริ่ม 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้ว